ค่ะ รอ เอา วันไหนวันนี้ แต่โอกาสดีมาวิ่งได้จักรอบแล้วลูก ได้จักรอบ
รอบเดียวค่ะรอบเดียว
รอบเดียว ปกติมาวิ่งไว้ออกไหม
ไม่ได้มาเลย
วันนี้ได้โอกาสดีกินมากเลยต้องมาวิ่งเนี่ยต้องออกเอ้ย
ใช่ค่ะออก
เป็นในสถานที่นาวิ่งไหมลูก นาออกกำลังกายเนาะ
ใช่ค่ะบรรยากาศดีค่ะลมก็เย็นไม่ร้อนมากด้วยค่ะ
เนาะเย็นๆอากาศตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นกว่าๆเกือบ6 โมงเนาะ อากาศก็เลยลมตก เหนื่อยยัง
<laughs>
<laughs> ครูเหนื่อย อันนี้ก็มาหานู่นมีหนุ่มๆออกกำลังกายด้วยนี่สาวๆ ยินดีที่ได้รู้จักครับสองสาวนี่ชื่ออะไรลูก ชื่อเล่น
แพรค่ะ
ชื่ออะไร
เบนค่ะ
เบนแพรเป็นคนบ้านไหนลูก
หนูเป็นคนบ้านเพิ่มเนี่ย
บ้านเพิ่มอันนี้เป็นคนบ้านไหน
บ้านบัวค่ะ
บ้านบัว
ใช่ค่ะ
ออกกำลังกายวันนี้วันแรก ครั้งแรกเลยใช่ไหมเนี่ยตั้งแต่สร้างเสร็จเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็มีคนมาออกกำลังกายเต็มเลยครับนี่ไงบ๊ายบายเอาลูกน้องมาด้วย โอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้ครูเอ็มก็ครูอะไรเนาะครูเอ็มก็ครู ครับก็มาออกกำลังกายด้วยกันครับขอบคุณครับ ปกติ ชอบวิ่งหรือเยาะหรือแบบเดินแบบพักผ่อนหย่อนใจได้ไง
ชอบเดินชิวๆมากกว่า
เดินชิวๆ
ใช่ค่ะแบบนี้เลยค่ะ
<laughs> ได้ออกกำลังกาย โอเคครับก็ แต่สูดอากาศเย็นๆหายใจแบบ โล่งปอดเนาะ ครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่
24ค่ะ
24 มิถุนายน 68ครับอยู่ที่บึงสวนผัก เทศบาลตำบลโนนสูงครับ ชุมชนสวนผักนะครับออกกำลังกายกันเด้อครับ นี่ แต่จะตกแล้วครับโอ้เมฆสวยครับ ครับ นะครับโอ้สวยมากครับ โอเค พอวางพระนุ่มๆมาเที่ยวถึงว่า <laughs> อ่ะเชิญชวนออกกำลังกายหน่อยลูกสาวๆ
ค่ะ ก็มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ
<laughs> เอาเบน
<laughs>
ออกกำลังกายดีมีประโยชน์ค่ะมาออกกำลังกายกันเยอะๆนะคะ
<laughs> ครับสวัสดีครับ <laughs> นี่ก็มีบัวนะครับบัวขาว แม่บัวกลางบึง <laughs> สวยครับบัว ไปจักรอบแล้วครับ
ค่ะเพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมาออกกำลังกายครับ ครับ ได้กี่รอบแล้วครับ
อ๋อเพิ่งเริ่มต้นครับ
โอเคครับ <laughs> สุขภาพแข็งแรงดีครับยกนิ้วให้ครับ
ปกติก็วันละ3 รอบ
<laughs> โอ้ของแท้เลยเนี่ย <laughs> ไปวิ่งกันด้วยครับพี่น้องสวัสดี ดีครับ